หลวง
คนละกระโถงโดกระแทกกูถีบหน้ามึงเราดึงมากระแทกแทกหน้าเราดึงมากระแทกฟันหน้ามึงยึดมากระแทกฟันหน้ามึงลุดมากระแทกกระจอกละกระเทาะกระแทกกระโถกกระทากระทอกระแทก ของแท้ ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
แกโคเทพีแกเทสุเจ้าบ้านฉันมองไปยศเพโคเทพีแกเทสุเจ้าบ้านฉันมองถนนแต่บอกเลยของจริง
ปีของจริงอะชาวบ้านบ่ได้
เจ้าบ้านไม่เคยตักลิง
นะบ่ได้เจ้าพวกลิงอะของแท้บ่ได้นะของ
บอกเลยฉันก็บอกลิงบอกเลยว่าของจริง
ของแท้แท้ว่าเอ้าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าเอ้าของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่าเอ้าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่ากูได้ของจริงอะกูได้ของแท้มึงตกโดนสนตีกูแน่กูได้ทีบแท้กูได้ทีบแท้มึงโดนตีทีบหน้าเขาแน่กูได้ของแท้มึงก็ดูไว้กูได้ของแท้ของจริงดูไว้ของแท้ของจริงไม่ไล่กูดูตัวกูทีบหน้ามึงมึงจะมารู้คนละกระโถงตัวกระแทกกูทีบหน้ามึงแล้วดึงมึงกระแทกแทกหน้าเราดึงมึงกระแทกฟันหน้ามึงยกมึงกระแทกฟันหน้ามึงลุดมึงกระแทกกระชอกแล้วกระทอกกระแทกกระโถกระทากระทอกกระแทก
กระทบกระแท
ของแท้แท้ว่าเอ้าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า ของแท้แท้ว่าเอ้าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
แกโคเทพีแกเทสุเจ้าบ้านฉันมองมายุดพีโคเทพีแกเทสุเจ้าบ้านฉันมองตะดูเธอเลยของจริง
ปีของจริงอะชาวบ้านบอกได้ตั้ง
เจ้าบ้านไม่เคยตักลิง
นะบอกได้เจ้าพวกริงอะของแท้บอกได้นะของ
ดักเลยฉันก็บอกลิงบอกเลยของเลยว่าของจริง
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่ากูได้ของจริงกูได้ของแท้มึงตกโดนส้นตีนกูได้กูได้ทีบแท้กูได้ทีบแท้กูโดนตีทีบหน้ากูได้กูได้ของแท้มึงก็ดูไว้กูได้ของแท้
ของแท้ด้วย
ของแท้ของจริงไม่เรามึงก็ดูตัวกูจะทีบหน้า
มาดูตัวเมื่อเดียวหน้ามึงเมียมาหลวง
คนละกระโถงโดกระแทกกูทีบหน้ามึงเราดึงมากระแทกแทกหน้าเราดึงมากระแทกฟันหน้ามึงยึดมากระแทกฟันหน้ามึงลุดมากระแทกกระจอกละกระเทาะกระแทกกระโถกกระทากระทอกกระแทก ของแท้แท้ว่าเอ้าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่ ของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า